มาแล้วนะคะ สำหรับรีวิวสุดท้ายแล้วนะคะ รีวิวการทานอาหารเสริม Solanox ครบ 30 วันแล้วนะคะ วันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงร่างกายยังไงบ้างนะคะ ผิวลื่นขึ้นชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วมีความออร่าออใจสุดๆนะคะ เรามีความแบบมั่นใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเองแน่นอน ในเมื่อเรารู้สึกเราเองอะยังสัมผัสตัวเราเองได้เลย บอกเลยว่าเราส่องกระจกทุกวันน่ะ เรายังรู้สึกเลยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงผิวนะคะ ส่องทุกวันยังเห็นเลยว่าผิวหน้าเราดีขึ้น ผิวเราใสขึ้น แล้วก็ผิวกายเราอะ สักคนดูผิวเราใสขึ้นมากนะคะ ทุกเป็นอะไรที่แบบเราปลื้มปริ่มมาก คือจะบอกว่า Solanox อ่ะเขาเป็นตัวดีท็อก โฟร์ดีท็อกนะคะ ในเรื่องของผิว ในเรื่องของตับ แล้วก็ในเรื่องของเลือด แล้วก็ระบบทางเดินอาหาร คือในเมื่อเขาฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องของ 4 อย่างเนี้ย ในระบบภายในเซลล์ของเราอ่ะดีขึ้นนะคะ ระยะเวลาแค่ 30 วันอ่ะ ผิวเรากระจ่างใสขึ้น ออร่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในเมื่อระบบภายในเราดีเนาะ ก็ส่งผลให้ภายนอกเราดูดี ทำให้ผิวเราดูใสขึ้น เราออร่าขึ้น มีคนทักแล้วนะคะ คนรอบข้างก็ทักแล้วนะว่าเราแบบ เฮ้ย ผิวใสขึ้น และที่สำคัญคือคำชมที่บอกว่าสวยขึ้นนะคะ เพื่อนนะคะทักว่าสวยขึ้น อันนี้คือเราปลื้มปริ่มมากเธอ ใครที่โดนชมอ่ะ เอาจริงๆ ทุกคนจะมีความรู้สึกปลื้มปริ่ม เราจะมีความรู้สึกภูมิใจ เรามีความรู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อมีคนชมเนาะ นั่นแหละค่ะ แน่นอนเลย ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นผลมาจากการทานอาหารเสริม Solanox นั่นเอง บอกได้เลยว่าใน Solanox นะคะ เขาสามารถช่วยต้านความชราของผิวได้นะเธอ คือดีมากๆนะคะ ยิ่งเป็นผู้หญิงยุคใหม่เนาะ เรากลัวแก่กันแน่นอนนะคะ Solanox นะคะ ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์พวกเราแล้วนะคะ รีบไปหาซื้อหาจับจอง แล้วบอกว่าการลงทุนกับตัวเองนะคะ คุ้มค่าที่สุดนะคะ